สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดซุผู้ซุคนพี่น้องเอ้ย พ้อกันคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็วันเกิดธันวาน้อย
หวานได้
ครบรอบหนึ่งปี
เก่าหวานปานนี้ค่ะว่ะ หวานแห้ง
แม่ใหญ่เพิ่นก็มาแล้วพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่น มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ทีมงานเฮ็ดทีมงานเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นก็ <laughs> แม่ใหญ่สอนสาวเอื้อย แคท
หวานผักนี้ บ่หวานปานนี้เนาะเก่า
ปีโป้
ในมันมีแต่ในตัวแม่ได้น่ะ อืม ทีนี้
กินโลดทินกินโลด
ผ่าเสร็จแล้วกิน อ้าวถอดองคือบ่เห็นมากิน
ยาแล้วเราไปค่ะ
พ่อจะมากินข้าวบ่ โฆษณาก่อนแล้ว
กินข้าวแล้วพี่น้องสบายดีพี่น้อง
กินเถอะก้อนจะไปโคก็ได้ ป้าถูกคุบดินเลยนะอยู่มันน่ะมันจะกัดมือคนได้น่ะ ยางมันน่ะ
กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง
กินข้าวมา
ฮ้อนเนาะมื้อนี้มื้อวานนี้ยังพออยู่อยู่มาตกมามื้อนี้ฮ้อนวูดๆเลยบัดนี้
อย่าห้ามอย่าอย่าอย่า
จื้อกันจีนบ่
อย่า
อืมซื้อซีนหาร้อย
มาสิ
เช้าอุ่นแหละ
กินนะแม่เอาน่ะเลย
เอ้ยเอ้ย กินด้วยกินไหม
มาไหม
อืมมันบ่กิน
ได้บ่อยากบ่ บ่บ่อันนี้
มันจับเอง
เจ้าของวันเกิดพี่น้องเอ้ย
กูอยากกับเพิ่นเมื่อตะโคอยู่หันแล้ว
โอ้ยมันมันมันบีบกิน
กินเด้อมามาเด้อ
มันจะป้อนแม่นะและป้ามันสิอยากนี่
เออ
ป้อนผู้นั้นป้อนผู้นี้
อันดันเด
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด ไป เอาไปลูก
เอาไปไว้เนาะ
มาเด้อ
เอาเลย
ให้แม่ตำข้าวปุ้นให้กินพี่น้อง
ฟังแต่
ขอบคุณคุณแม่หลัก อืม
ไอ้กิน มีคนอยู่ขอไป
มีซอนลงมือตำข้าวปุ้น
โดย
น้ำข้าวปุ้นบ่ได้กินจักเทื่อแล้วอ่ะ
จุลูกจุเต้าอยาก ตามขับปุ่นหรือเป็นใหญ่เช่าก็เลยตามพี่น้อง
อืม
ลูกเต้าพากันมา ตามบ่แซะไม่ใหญ่ช้อนที่ตามเบิ่ง
เดี๋ยวมีมา
พอดีเพื่อมากพอดีน้ำหอน
อืม
พี่น้อง
ง่าย อยากกินไหน มาบ่อยากก็อยากดอก
บ่อยากข้าวกินน้องเลย
บ่อยาก ให้น้องนัดกินได้
แค่ตัวใหญ่นี่
คุยพ่อเอาไปด้วย
บ่วงเดียว
เออเอาสินห้าร้อยวางมานี่นะ
น้ำกินบ้าง
ไปแล้ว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 
เออไปกันได้
พ่อใหญ่ กิโก
กินข้าว กินบ่
เขาหัวหน้าก็เอาห้าร้อยได้แล้วเอาไปขายให้ เขาหัวหน้าก็เอาห้าร้อย
เอาอีร้อยสาวมันไม่
<laughs> เบิ่งคักแท้เด้
เคยเห็นอยู่บ่เคยเห็นกันอยู่ บ่ เคยว่าเคยเห็นข่อยว่ามาค่อยๆนะ ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ
ผู้ดีและมีกฐินกินกับตำข้าวปุ้น อ่อนก็มีแก่ก็มี
แก่ฉันกินสิเบิดเลย เราอุตส่าห์แก่สะดุดใหญ่มากกับบ่แก่ให้
<laughs>
มันก็บ่แก่บ่
อ่า
อย่าบอกว่าใส่แป้งนัวสั่งกันพ่อๆนะ
สองแม่ลูกเพิ่นอยู่เรือนครัวเดี๋ยวนี้นะ
น้ำเหลนบ่ สบายดีปะลุงไหมยังสบายดีปะลุง
ไปดิ
อืม ดูจ้าด้วยค่ะ บางครั้งนะคันบอกสบายดีปะลุงนี่กล้องแม่บอก
กล้องแม่บ่
เออหามบ่
อืม
น้ำจะกินบ่ได้นะเอานะ
ตามตามต้มป้อนดูมันยัง
เมื่อนะลงไปสอนอะไรเอ้ยถือกล้องมา
แม่ป้อนนะ
อืม
กล้องแม่เบาะลอยกล้องแม่เบาะ
โอ้ยวุบใจโลบาทเนี่ย
อืมเอาเลย
กินยังบ่
จับดิ
เฮ้อ
ไปแน่แซ่บเนาะเออบอกมันไปเอาแน่มันก็พูไปเก็บรถว่าสิ
นั่นแหละเครื่องมันตุ่มแย่ เออ
ซ้ายมันถั่วผู้ไอ้เข็มปลูกไว้ไปเก็บรถ
หนูอาย
มะกล้วยซุกก็มี
อืม
ลมหนาวไปน้องเอ้ย มาบัดมาฮ้อนบัดนี้
เมื่อที่ทำกินนะกินกันแล้ว
หนาวบางสองสามมื้อกลับมามื้อนี้มาฮ้อนอีก
กอดคนแล้ว จำกิน
ห่อนก็มาห่อนละเกียกคนเนาะ
โว้ย เออฮ้อนก็ฮ้อนเอามื้อบาดหนึ่งบาดเดียว ลมหนาวมาผัดเป็นหวัดเป็นไอ
วันเย็นมา
ไก่น้อยบ่ได้เป็นหวัดบ่
เฮ็ดลูกบักทั่วบ่เอาบักทั่วบ่
เป็น
คันบ่เป็นก็เซยแหล้วเนาะ
อืม
<laughs>
ไปบ่เป็นทั่วเซยบ่ยุคนี้
เมื่อได้เอาข่าวก่อนนะก็บ่ก่อนนี้ ก่อนคนนี้เหรอ
อืมขอมาขอกินกันเนาะ กินอีกบ่ลูกน้ำก่อน
บักถั่วมันค่ายปากนี่ให้คนกิน
มันเบิดเลย อ่ะ เอาข่าวจำจำจางนะ
มันยาเนี่ย
อืมนะมากินไปจ้ะ แล้วแล้วบ่เนาะ
เอ้ยคอยนั่งถาเด้อบัดนี้คอยบ่ได้เข้าไปหาได้สามสิบสองลบแหละ
ตำข้าวปุ้นบ่ ถ้ากินน้ำบ่ได้กินจักเทื่อ ตำกิน
เอา
กันแดดดิ
บ่ อ่ะหมุนมันเลยนะ
กันเหลื่อมตา
อ่ะ หมุนมันเลย
แต่ฉันกะซีใหม่บ่จังเหลือม
แม่น
มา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 ค่ะ
อืม
อื้อหื
โอ้ ทำงานกันคุณเนาะ
อ
ยังไม่ได้ใส่
กินมาเด้อสดตำข้าวปุ้น
ตามขับปุ่น
ถ้าอยากก็มาบ่อยากก็บ่บ่ขึ้นมาเด้อ
แม่นี่ตามมาบ่เห็นเพชร
ถ้าอยากก็มาบ่อยากอะไรก็มา
เพชรพอประหลอดเนาะจะได้แซ่บ
บ่อยากก็มา
อยากก็มาบ่อยากก็มา
โดย
มาเด้อลูกหลาน
ได้เวลากินแล้วพี่น้องเอ้ย
มาป้าโทรศัพท์ไว้คุณ
มาหน่อยแม่ร้อย
โอ้ย
มาเด้อ
ทางจะมาห่อในดองเฮา
สบายดี
เอากล้วยเหน่ามึงน่ะ
เฮา
สบายดีป้า
สบายดี
ไปขาว
ลุง
บ่
มุนมา
ขาวขาว
หน้าขึ้นนู่นนั่นแท้ฮึ
แล้วมุนเด้อกล้องหาเด้อ กล้องน่ะสิมุนมาแล้วมุนได้จังได๋กิน
สวัสดีพี่น้อง
ห่วย
สบายดีถ่ายอยู่ก็บ่ได้นั่นบ่
ห่วย
พี่น้องเอ้ยเบื่อหนังหนาเด้
จะน้อยกินนี่บ่ได้ว่างสบายเด้
เบื่อหนังหนาเด้
มันเบื่อนางหนากูนี่ผาเต็ม
นี่เด้เด้นั่นเด้นะ
เต้นเต้นจ้ะ
แต่เก่าคือขาว
แต่เก้าคือผีบไดจับอีน่ายนี่
อันเลยกันยังว่าอย่าใส่ครีมกันยังว่ามันก็เป็นในนี่แหละ
น่ะ
เอาครีมนูได้ยางยางได้
อืมอืม
บ่ กูอย่าใส่ครีมนะ
เยี่ยมยังพอเอื้อดำจัน
บ่ได้ใส่ครีมใส่แต่มอยอันนี้นะ
สะพอ
อืม
สะพอ
มอยจะไรเซอร์มอยอันนั้นนั่นมัน
สะพอหนาจะเป็นผีเขา
อันซื้อครีมมอยให้เด้
อืมไม่ได้ตัดเลยใช่ไหม
ไม่ได้ตัดค่ะ
โอเคค่ะขออนุญาตใช้มือ
มึงอยากมึงจะกินมึงไม่อยากมึงก็แล้วแต่
เอาแบบหานี่อยู่ลงไปโลดนะ
โอ้ยจานก็บอกเอามาเยี่ยไปเอาจานให้ดีกว่า
อาจารย์
นี่นี่นี่ก็ขี่ใช่นั่งเหียงเด้
มา
อืม เขาแม่ไม่ไง
ไม่ใหญ่บอกกิน
มาไหมยาย
เอามายังคือบ่กิน
อืม
ไม่ใหญ่บอกมักกินได้ที่บอกรับลูกหลานตำ
พี่น้องเอ้ยตามให้แคทมันปวดมันเมาโหลดอาศัยแดก
เออนางแค่ว่าแม่
อืม
ไว้
มันสิตาย
ไผเมา
เอา
ไปเมืองน่ะ
ไป
แม่
เออ
ไปปักช่อง
โดย
แม่มัน
นะบ่เฮา
เห็นอยู่
ก็เค็มแท้
เอา
ตอนข่าวปักซองอันเห็นแต่
อีร้อยว่าจ้างแล้วแม่ตื่น
เห็นรถเจ้
โอ้ยเบตืบ
มา
มันเค็มเลยเด้บัดเนี่ย
ประเด็กเอง
เข้มบ่
อืม
ตะกี้จะว่าพอดีบ่จะเนาะอีร้อยว่าแม่ตื่นอีจะน้อยละตื่ม
น้ำกินป่ะ
เอาแม่ก่อน
ทำดีนะแม่พอดี
เนาะ
มาเด้อที่ตำข้าวปุ้นเด้อ
มันจังไตพังเนาะปะเอ้ย
เย่ว่า
ตะลอง
ไม่
ยังบ่เสือ
เอ้ย
ของ
กู
กินตำ
ลูกไอ้
โอ้กันอยู่หันแต่ทางนั้น
ขอบคุณตะน้อง
เย่
ฮะ
ว่ายังบ่เสือกูเค็มแห้ง
อืม
มาดีพี่น้อง
เข้มแห้งบ่
บ่
เบิ้งซีมก่อน
เออสิบ่
น้ำกินอยู่ใช่ไหม
บ่กินไม่ใหญ่นะ
ไปดองให้กินข้าว
เข้มแห้งบ่วะ
เข้มบ่แห้งบ่นะ
สะอึกเลยเด้ค่ะ
ยังยัง
อาทิตย์บ่แค่
นางกระถิน
ยก
โยกไปว่าอีนาง
โยกไปสิแค่น้ำซะเด้อบ่ได้คือแค่ข้าวปุ้นได้แค่น้ำ
สิกินหยังสิเช้าแค่น้ำบ่เนี่ย
คอยกิน
กินอะไรวะ
แค่หน้าบอกแม่
เสียยาวแท้
แต่ว่า
เดี๋ยวบ่ได้ตัดเลยได้นี่เนาะ
ไม่ยังว่า
ถาม ไงมางานวันเกิดของห้ามเลย
เผ็ด
เออมาวันเกิดประคำ
ปีปีที่แล้วหังยังอยู่อั่น สวรรค์พู้นได้เนาะ
แม่
มื้อนี้เนาะ
เออ
แม่
นี่นี่วันเกิดเลย
อืม
อืม
อืมเพิ่นว่า
ไว้ว่า
เออวันเกิดบักฮำ
เอาเทนแลนด์มาสั้นแหน่มันนี่
อืม อืม
บ่ดังแค่แต่ว่าเข้มบ่
เข้มอยู่แม่
เค็มยังว่าแม่
เนาะคำแม่นแต่ว่าตอนตะกี้น่ะสิพอดีอีร้อยว่าตื่นมาจักหน่อยนะ
อืม
ถ้าเป็นบ่เข้มในแห่งสิเพชร
ยาเลย
อย่า
บ่ มาพริกจะหน่วยร้อยสี่บ่หา
มาที่ประมาณเจ็ดหน่วยเนี่ย
กินยัง
เนาะเจ็ดถูกบ่
เจ็ดหน่วย
กินตำข้าวปุ้น
โอ้
บ่ฮอดกับประมาณ
อยากบอก
ทำบ่เกิน
มันเผ็ด
มันเทศปักหลากินบ่ได้
เผ็ด
ยังเพิ่นสิบ่ถาม
อ้าพี่น้อง
ให้ช่วยกระลำเป็นช่วยเด้อเนี่ยกระปุ่น
ตา
ก็ได้สิช่วยดอก
ตาเฮา
แน่นะ
ตาเฮา
ฮะเป็นไง
มันติดสิตาวะ
พอเห็ดแห้งบ่
ตาเฮาตาเฮา
คำคำเยอะนะ
นางบอกว่า
สองคำเบิดถวยโอ้โห
ตอนสิตั้มตอนสิตั้มนะนางบอกเฮาว่านางบอกกินหลาย
เอากระปุ่นมาลงยิงหันนะ
อืม
เนาะแค่เนาะ
ยุบพูดมาอีก
อีนี่ได้มันมัน
มันเค็มบ่
ไหน
เค็ม
ปุ่นมาลงซะ
ก็เลยข่อยเสือเจ้าอยู่เจ้าบอกกินหลายฉันเจ้ากินสามคำน่ะกว่าฮอตผู้ข่อยสิบคำ
สามคำถือว่าจบแล้วนะคันถ้วยน้อยๆเนี่ยให้เพิ่นกินก่อนถือว่าเบิร์ดไปแล้ว
เออกระปุ่นจับเลย
กินได้พี่น้องสามสี่คำ
มาลงซุกมาก็พอดี
สามสี่คำกันหลายกว่าข่อยคูณสิบคำ
ช่องนะพอดีเลยฮะ
อืมพอดีส่งมัน
ปูน้ำก็กึ่งถ้วย
แน่นี่แหละมันจังแซ่บ
หน้ามาแต่ใส่วาคือจะบ่มีหน้า
คือบ่มีน้ำแล้วเหรอ
เอาจะใส่กระปุ่นอยู่บ่สนะ
ใส่และใส่ก็ได้แม่เสด็จได้
อยู่ในหันแล้วเอ้าเส้นกระปุ่นมันตื้นน้ำพอดีบัดเนี่ย
เออ
เอ้าย่าเลยตีหน้านี่
ชดได้วันนี้เซอร์
อย่าแล้วหากินกันน้ำกระปุ่น
อืม
น้ำไก่บ้านผม
แมนอุ้ยนะน้ำลายแตกอีแม่เอ้ยกินบ่เบื่ออีแม่เอ้ยกินคู่มือก็ได้กระปุ่น
แม่
เนี่ยแต่เห็ดน้ำมันเป็นบ่
เอื่อยมันคือยาวแท้
อัน
บริต้า
ตำมันกับตำคู่มือ
แนวเพิ่นมากยาวๆนี่นะ
หมักกระปุ่นนะ
ใหญ่เงา
ยาว
อืมเพิ่นมากยาวๆนี่กูบ่เฮ็ดก็ไปลุๆๆๆ
อย่ามันออกข้างเก่าแล้ว
ออกทางเก่าพอไว้คันออกทางดังก็สิเฮ็ดนำบ่ได้
เอามาลงจับหนึ่งละไข่เนี่ยบ่ความเข้มนะ
ใช่เลย
เช่าเลย
เจ้าเข้มแล้วบัดนี้
เช่าเข้มเลยดิ
เออ
ธรรมดา
ธรรมดาทำบ่นัวแล้วบัด
เจ้าเห็นบ่คือถอยกันนะ
มันมันเค็ม
พออีกคำหนึ่งเขา
อืม
เอาอีกสองคำซะให้มัน
อืมสองคำซะอืม
เอาตลอดมึงทั้งเมื่อว่ามึงอยากเนาะ
เอากะเอามาลงใหม่อันนี้คำแม่นซัดมันก็อยากเบิดเลย
คนเหลือสิลง
บ่กินหลายดอก
ทำชุบเลย
มามาปอดนะกินข้าว
ให้ก่อนถ้าทอดกินหน่อยแค่
สั่วกินใส่บะขิกพงน้ำปลาแดกอีแม่
อืมแต่
ขอขัวจักหน่อย
แต่แซ่บไปจะหนึ่งเนาะ
บีบนาวลงแซ่บไปอีกแบบ
เออ
คนละแบบ
เขาเอื่นสั่วขปุ่น
แม่น
อันนี้ตำบ่นี่
ปลาแห้งสามมัน
ตำ ตำ
ถ้ามีมะถั่วก็ซอยลงอีแม่มากระผักคือกัน
ก็มีแล้วมาส่วนนะ
โอ้ยพอแล้วทำนี่มาจงไว้กินน้ำอีต้อนแน่เดี๋ยว
อืม
บ่มีท้องไส้
ขปุ่นบาดได้เลย
มาแต่ปักซอง
บริสุทธิ์
เต้งละวะตัวเคยซื้อนางกระปุ่นแต่เราเคยซื้อมาแต่เนาะ
อันใด
นางกระปุ่น
เขาบ่เฮ็ด
บ่นะ
บ่เคยเฮ็ดบ่
เออแต่เก่าตัวซื้อมาเด้
อืม
เบิ้ลแล้ว
ห้านน่ะเขาเจ้าเฮ็ดอันนั้นแล้วเขาเจ้าลงเฮ็ดตลาดเช้า
แมงวันหลายเนาะ
ใช่เอื่อยนะกินกินลายก็เอื่อยนะบอก
มามีเอ้ยมันสิสามโมง
แซ่บค่ะ
อืมใช่ใช่ป้าเอื่อยคนไหนลูกป้าเอื่อยคนไหน
ไปสีบใหญ่
ป้าเอื่อยคนงาม
โทรไปเพิ่นไว้ได้ซะ
บ่มี
เอ้ยตำหยัง โลด
มาโอ้ย
จะนอนสิไปพุ่นน่ะ
มาจื้อปลาเอื้อยแล้ว
นี่ไปแล้วบอก
เดี๋ยวจะเอาไก่มากินเค้ก
ไอ้แคทนะนะ
คือบ่ลูกมานำ
ยิ้มเลยล่ะ
เบิ่งเค้กหกปอนด์
แม่กินแทน
โอ้
โอ้ยเอามาที่ได้หนังนะนี่บอก
มาปะเอื่อยนะเอ้ยคนงาม
โอ้ยว้าวพังคว่ำเหมือนกันแล้ว
พี่น้องคุณพี่น้องแล้วก็
เอ้ยคนงาม